ส่วนตัวพี่ปูไข่แล้วสิ่งเดียวที่จะนำพาให้เราประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์แล้ว เราสามารถที่จะทำคอนเทนต์ให้ได้ในทุกๆวันก็คือ เราต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะ วันนี้ถามถามตัวเองดูว่า เราอะมาเป็นพนักงานของ Facebook เนี่ย เรามีหน้าที่อะไร เรามีที่ในการผลิตคลิป ผลิตสื่อ ผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ ที่สดใหม่ ที่จรรโลงใจที่สร้างแรงบันดาลใจ เสิร์ฟรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสนุก ตลก เฮฮาบันเทิง แล้วแต่ละสไตล์ของแต่ละคนนะคะ ว่าวันนี้ เราจะสามารถนำส่งสิ่งไหนออกมา ในสิ่งที่เป็นตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ฝืนตัวเอง เราถึงจะมีความสุขที่จะลงมือทำได้ในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะว่างหรือว่าไม่ว่าง มันจะต้องไม่เป็นเหตุผลที่จะ ไม่มีงานเสิร์ฟหรือไม่ส่งงานนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเรารู้แล้วแหละว่าหน้าที่ของเราอ่ะคืออะไร แล้วทีเนี้ยสิ่งต่อไปพี่ปูไข่ก็จะมองแล้วแหละว่า ระบบคืออะไร ระบบที่เราทำงานเป็น partner กับ Facebook เนี่ย ระบบเขาเป็นยังไงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่ มีความต้องการให้เราอะสานสัมพันธ์และมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ อันเนี้ยคือความจริงนะ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะอย่างนั้นแล้ว วันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเข้ามาทำงานกับ Facebook เรามีหน้าที่อะไร ระบบ ของแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มที่เราเข้าไปทำงานด้วยเป็นแบบไหน เราก็จะมีความสุขในการที่จะลงมือทำให้ได้ในทุกวัน และที่สำคัญเลยก็คือ เราต้องเคารพ กฎกติกา เพราะเหมือนที่พี่ไข่พูดข้างต้น Facebook เป็น เอ่อแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากๆนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำ แบบเนี้ย คงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะ เพราะอย่างนั้นเลยเป็นเหตุผลว่าเราจะต้องให้ความเคารพกฎกติกานะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าหากว่าเราฝ่าฟันมาจนถึงแบบเป็น partner เฟซบุ๊กและสามารถสร้างรายได้ได้ทุกเดือนแล้ว แล้วก็ได้เครื่องมือมาอยู่ในมือเกือบทุกตัวแล้วแบบเนี้ยน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราจะมีผู้ติดตามเยอะมากๆ เป็นหลักแสนหลักล้าน ยอดวิวหลักแสนหลักล้าน เยอะมากๆเลย มีรายได้ก็เยอะมากๆ แต่ เราอะไม่เคารพกฎกติกา เราทำผิดกฎ สิ่งเนี้ยมันก็ทำให้เราอะไม่สามารถที่จะสร้างรายได้กับ Facebook ได้นะคะ ตรงเนี้ยเพราะแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่เหมือนที่ไข่พูด เราต้องเคารพกฎแล้วก็กติกา หากว่าเราอยากทำอะไรก็ทำ แบบเนี้ยคงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะคะ เพราะอย่างนั้นก็เลยไม่แปลกนะคะ ว่าทำไมเขาถึงจะต้องตั้งกฎขึ้นมา เป็นการใช้ร่วมกันเป็นกลุ่มสังคมหมู่มากนะคะ ตรงนี้เราต้องให้ความเข้าใจก่อน พอเราเข้าใจแล้วเราก็จะวางใจได้ เราวางใจได้โดยที่เราไม่มีความรู้สึกย้อนแย้ง ตั้งคำถามในใจว่าทำไมฉันพูดแบบนั้นไม่ได้ทำไมฉันทำแบบนี้ไม่ได้ทำไมฉันอยากจะเป็นอย่างนั้นและฉันถึงทำไม่ได้ เพราะเหตุผลทั้งหมด เราเข้าใจแล้วก่อนที่เราอะจะมาเป็นพนักงานของ Facebook หรือว่าการที่เราจะลงมือทำเพราะอย่างนั้นสิ่งไหนทำได้เรารู้ สิ่งไหนทำไม่ได้ เราก็รู้เช่นกัน เพราะอย่างนั้นถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามียอดวิวเยอะ รายได้เยอะ หรือแม้แต่การที่เรามีผู้ติดตามที่เยอะมากๆวันหนึ่งถ้าเราทำผิดกฎแล้ว เราอาจจะถูกยึดเครื่องมือ หรือเราอาจจะไม่ได้รับรายได้ สิ่งนี้ ก็ล้วนแต่อยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ เพราะทั้งหมดเนี้ยเป็นสิ่งที่เราควรจะศึกษาให้ถ่องแท้และเข้าใจก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เพราะพี่ไข่มองว่ามันไม่คุ้มเลยกับการที่เราจะต้องมาเสี่ยงเพียงเพื่ออยากได้เพียงแค่ยอดวิวหรือโหยหาผู้ติดตามนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวพี่ไข่ก็คือ มีความสุขในการที่จะส่งงานหรือว่าทำคอนเทนต์ที่ดีมีคุณค่ามีประโยชน์เสิร์ฟให้กับ Facebook ให้ได้ในทุกๆวันแบบนี้พี่ปูไข่มองว่ามันเป็นความสุขที่พี่ปูไข่อะ ชอบมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่าการทำคอนเทนต์ที่พี่ปูไข่พูดมาข้างต้น อาจจะไม่ได้มียอดวิวที่หวือหวานะคะ หรือมีผู้ติดตามที่พุ่งแบบเยอะมากๆ แต่ให้ทุกคนรู้ไว้เถอะค่ะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะสามารถทำให้เราเติบโตขึ้นไปแบบแข็งแกร่งได้นะคะ เพราะวันที่พี่ปูไข่จะมาถึงผู้ติดตาม สามหมื่นห้าพัน พี่ปูไข่ก็ต้องผ่านการที่มีผู้ติดตามศูนย์ผู้ติดตามมาก่อนนะคะ ระยะเวลาของการที่พี่ปูไข่สร้างเพจเพจอร่อยคนแซ่บนะคะ เพจนี้ขึ้นมา ตอนนี้ก็ เอ่อเกือบจะเข้าปีที่สองแล้ว ทุกอย่างทุกสิ่งก็ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบร้อน ไม่ด่วนเกินไป ไม่ใจร้อนด่วนที่จะแบบรีบเก่ง รีบสำเร็จรีบเติบโตจนเกินไปนะคะ เพราะอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีระยะเวลาในการที่จะเติบโต พี่ไข่เชื่อว่าทุกความสำเร็จก็เช่นกันนะคะ เราจะมีจังหวะเวลาของเราเสมอนะคะ เรารู้แล้วแหละว่าตัวตนของเราที่จะนำพาให้เราทำคอนเทนต์ด้วยความสนุกและก็สามารถเสิร์ฟงานให้กับ Facebook ได้ในทุกวันนี้คือเราต้องทำแบบไหนเราถนัดอะไร ในไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรา โดยที่ไม่ได้ฝืนตัวเองที่จะลงมือทำโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะคะ มาทำให้เราไม่สามารถที่เสิร์ฟงานกับ Facebook ได้ สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องยืนระยะให้ได้ค่ะ เมื่อเรารู้ขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ปูไข่พูดมาทั้งหมดแล้ว สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการยืนระยะ เราจะต้องยืนระยะนะคะให้ได้ทำให้ได้ในทุกๆวัน นั่นถึงเรียกว่าความสม่ำเสมอ ถ้าทำวันเว้นไปอีกสามวันทำอีกเจ็ดวัน ไม่ได้เรียกว่าการทำอย่างสม่ำเสมอ หรือเรียกว่าการยืนระยะนะคะ เพราะการทำงานเหมือนที่ไข่พูด ก็จะวนกลับไปที่ข้อแรกนะคะ ก็คือหน้าที่ของครีเอเตอร์คืออะไร เรามีหน้าที่ในการผลิตคลิป ผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ที่สดใหม่ นั่นหมายถึงเราต้องผลิตคลิปขึ้นมาเอง ด้วยตัวของเราเอง ไม่ใช่การที่เราจะต้องไปดูคลิปของใครมานะ นั่นหมายถึงหน้าที่ของครีเอเตอร์ เราต้องสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นต้นฉบับที่เป็นตัวเอง และสดใหม่ให้ได้ในทุกๆวัน นั่นหมายถึงต้องเสิร์ฟให้ได้ในทุกวัน ก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ เราต้องทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ให้ได้ก่อน เราถึงจะลงมือในการทำงานให้ได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ การที่เราควรที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะคะ ที่ดีที่ถูกต้องกับระบบแพลตฟอร์มใน Facebook นะคะทำทุกอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบตอบคำถามรัวๆ ไม่ต้องรีบลงคลิปรัวๆ ไม่ต้องรีบกดติดตามรัวๆ คอมเมนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์เป็นพลังงานบวกลง เขาเรียกว่าไม่เลือกปฏิบัติค่ะ ถ้าเราเลื่อนไปเจอฟีดแล้วเห็นคลิปไหนที่ชอบ เราก็สามารถที่จะกดถูกใจ กดแชร์หรือแม้แต่คอมเมนต์ในแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ ตรงนี้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เพราะระบบ Facebook บอกได้เลยว่าเขาเน้นให้เรามีความสัมพันธ์นะคะ มีปฏิสัมพันธ์เหมือนกันที่เราเป็นเพื่อนนะคะกันนะคะ พูดคุยโต้ตอบกันแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ งานของ partner พนักงานของ Facebook ในแต่ละหนึ่งวันไม่ได้มีอะไรยากเลย เป็นงานพื้นฐานทั้งหมดเลย พี่ปูไข่ก็ทำงานพื้นฐานตั้งแต่ตอนที่พี่ปูไข่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะ จนทุกวันนี้พี่ปูไข่ก็ผ่านการสร้างรายได้และเป็น partner ของ Facebook แล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้กับ Facebook ได้ในทุกๆเดือนนะคะ เอ่อไม่ได้ยากค่ะ พี่ปูไข่จะพูดถึงส่วนของตัวพี่ปูไข่เองนะคะ พี่ปูไข่ก็จะลงรูปนิ่งตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่พร้อมกับแคปชั่นที่ดีๆนะคะ ที่สร้างสรรค์นะคะเอ่อเป็นพลังงานที่บวกๆนะคะ ลงไปแชร์ไปที่ story นะคะ ลงคลิป Reels นะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง คลิป อันนี้ใครลงเยอะกว่านี้ได้ดีนะ เพราะว่าพี่ปูไข่ทำงานส่วนตัวด้วยนะคะ พี่ปูไข่ก็ต้องมี limit การทำงานของตัวเองนะคะ ว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ถ้าใครทำได้มากกว่าพี่ปูไข่ทำเลยนะคะ จะทำให้ช่องของเราเติบโตได้เร็ว ถ้าหากว่าเราสามารถเสิร์ฟงาน Facebook คอนเทนต์ต่างๆ ที่ไม่ได้แบบว่าจะเป็นคลิปวิดีโออย่างเดียวนะคะ ตรงนี้เรียกเป็นคอนเทนต์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ status คลิปสั้นคลิปยาว หรือแม้แต่การไลฟ์สดต่างๆ หรือแม้แต่การตอบคอมเมนต์ปฏิสัมพันธ์ทุกอย่างล้วนเรียกว่าคอนเทนต์ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วใครถนัดแบบไหนก็จงลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะเอ่อสิ่งนี้สำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความสุขและทำงานกับ Facebook ได้ในทุกๆวันโดยที่เราไม่ต้องฝืนบังคับตัวเองว่าฉันจะต้องลงคลิป Reels ให้ได้วันละสามคลิปสี่คลิป ฉันจะต้องลงเอ่อคลิป stream ให้ได้วันละสามสิบสามคลิปสี่คลิป ซึ่งถ้าหากว่าเราทำไม่ได้เราก็จะทำได้ไม่นานเราก็จะไม่มีความสุข ส่วนตัวพี่ไข่ก็จะลงคลิป Reels วันละหนึ่งถึงสองคลิป แล้วก็ลงคลิป stream นะคะ ตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่นะคะ มีความยาวสามนาทีถึงห้านาทีขึ้นไปเลยนะคะ วันละหนึ่งถึงสองคลิปแล้วแต่ว่าพี่ปูไข่สามารถที่จะแบ่งเวลามาทำคอนเทนต์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนเรื่องของการไลฟ์สดพี่ปูไข่บอกเลยว่าพี่ปูไข่เวลาไม่พอเลยนะคะ ที่จะมานั่งไลฟ์สดนะคะ ถ้าหากว่าใครทำได้ทำเลย มันจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวของเราเองด้วย แล้วก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในไลฟ์สดของเราด้วยนะคะ สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครทำได้ทำเลยนะคะ และถ้าหากว่าเราเอาเวลาทั้งหมดไปมองหาแต่ทางลัดที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จ เชื่อพี่ไข่เถอะค่ะว่า มันจะไม่สามารถยั่งยืน และความสำเร็จไม่มีใครให้ใครได้ นอกจากเราจะต้องเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะคะ เพราะอย่างนั้นจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครนะคะ ที่จะทำได้นอกจากตัวของเราเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถทำได้และสามารถสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ พี่ไข่ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กับการสนับสนุนพี่ไข่นะคะสำหรับ สามหมื่นห้าพัน ผู้ติดตามในวันนี้ไข่ไม่มีคำไหนจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและมอบความรักมิตรภาพดีๆให้กับพี่ปูไข่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ